สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งตัว Appserv นะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ย ขั้นแรกเราก็ต้องไปดาวน์โหลดตัว Appserv ก่อน ซึ่งเข้าไปที่ www.app นะครับ app นะครับ serv ก็ serv แล้วก็ network network.com นะเข้ามาเสร็จเนี่ยเราเข้ามาที่หน้าแรก หน้าแรกเนี่ยก็จะอธิบายเกี่ยวกับตัว Appserv ตัวเวอร์ชันใหม่สุดนะครับ เวอร์ชันใหม่สุดเนี่ยจะเป็น Appserv เวอร์ชัน8.1.0 ซึ่งประกอบไปด้วย Apache 2.4.18 นะครับ แล้วก็มี PHP 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน5.6.18 แล้วก็เวอร์ชัน7.0.3 นะครับ มีฐานข้อมูลตัว MySQL เวอร์ชัน5.7.10 นะครับ แล้วก็ PHP MyAdmin เวอร์ชัน4.5.4.1 ซึ่งในเวอร์ชัน Appserv 8.1.0 เนี่ย สามารถที่จะ support TLS SSL แล้วก็ HTTPS นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสวิตช์ระหว่าง PHP เวอร์ชันได้ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันในวันที่ 17/02/2016 นะครับ Appserv เนี่ยจะประกอบไปด้วย Apache PHP และ MySQL เป็นแพ็กเกจพื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมง่าย ในการติดตั้งและก็รวดเร็วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถไม่จำเป็นต้องใช้ skill ใดๆในการติดตั้ง เพราะเป็นการติดตั้งในขั้นตอน step by step นะครับ เป็นขั้นๆไป เราสามารถที่จะเปลี่ยนเครื่อง PC หรือ Netbook ธรรมดาเนี่ยให้เป็น webserver และก็ Database Server ได้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทำการ support ใน Windows 7 8.1 แล้วก็ Windows 10 นะครับ แต่ไม่สามารถรันบน Windows XP แล้วก็ Windows Server 2003 ได้ ขั้นตอนไม่ยากแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งไปทำการดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จผมข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดเพราะต้องใช้เวลานะครับ ก็ผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันเก่านะฮะ ตอนแรกเอามาดูตัวนี้คือเวอร์ชันที่เราจะเอาคือ 8.1.0 นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 93.6 เมกะไบต์นะครับ เราทำการดับเบิลคลิกครับ ทำการ yes ทำการติดตั้งนะครับ Appserv Open Project ก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ กด next นะครับ อันนี้เป็น license agreement นะครับ เราทำการ agree นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการเก็บที่ drive D นะครับ D doc นะครับ เพราะว่าบางครั้ง drive C เนี่ยจะใช้ในการที่จะลง Windows แล้วเราจะมีการ install Windows ใหม่ตัว App Server ของเราก็จะได้ไม่หายไปนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก แต่พื้นฐานเขาจะกำหนดมาเป็น drive C นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น drive D นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ต้องการอยู่ที่ 468.1 เมกะไบต์นะครับ แต่ของเรามีพื้นที่เหลืออยู่ 26.7 จิกะไบต์เพราะฉะนั้นพื้นที่เหลือเฟือครับ เรามากด next กัน แต่ต้องบอกก่อนในเวอร์ชันนี้ Appserv 8.1.0 นะครับ มันจะเป็นต้องลงบน Windows 32 บิตนะ ถ้าเครื่องใครเป็น 64 บิตเลยเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ มันจะเป็น 32 บิต โอเค เรากด next ครับ ในตัว App Server ตัวนี้จะประกอบไปด้วย component นะครับ ก็คือ Apache HTTP Server MySQL Database PHP Hypertext Preprocessor แล้วก็ PHP MyAdmin แล้วก็กด next ได้เลย แต่ว่าในเครื่องผมเนี่ยยังไม่ทำการลงตัว Virtual เวอร์ชัน11 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดโอเค เราทำการ repair นะครับโอเค เมื่อทำการลงเสร็จเราก็ close นะครับ set up เสร็จ จากนั้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการ set up แล้ว Apache HTTP Server Information นะครับ ก็ต้องกรอกข้อมูล อันนี้เราจะตั้งชื่อ server name ว่าอะไรนะครับ โดยปกติก็ใช้ localhost เพราะว่าการที่จะลงบน PC เราก็ทำให้มันใช้บนเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้เป็น administrator email address นะครับ ก็เป็นตัวกำหนด เรากำหนดตัวนี้ก็ได้ครับ กำหนดเป็น vzmart vzmart@hotmail.com นะครับ พอร์ตโดยปกติเนี่ย Apache HTTP port เนี่ยก็จะกำหนดเป็น 80 แต่คราวนี้ผมจะกำหนดเป็น 81 เพื่อไม่ให้ชนกับพอร์ตอื่นนะครับ ผมกำหนดเป็น 81 แล้วก็ Apache HTTPS port เนี่ย default มันจะเป็น 443 ก็กำหนดตามนี้ไปเลย คราวนี้เรามา next enter password นะครับ ผมก็ตั้ง password ง่ายๆก่อนนะ นี่คือมันอยู่บนเครื่องผมนะครับ ผมก็ตั้งเป็น 1234 ง่ายๆเลยนะครับ 1234 คราวนี้เรามาดู MySQL Server Setting Character Set and Collation ตัวนี้ธรรมดาถ้าเกิดจะต้องมีการใช้เป็นภาษาไทยเนี่ยควรจะตั้งเป็น UTF-8 Unicode นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นโค้ดที่ support ภาษาไทยนะครับ จากนั้นเราทำการกดติดตั้งครับ MySQL password must be at least 8 character ตัว MySQL เนี่ย เวลาตั้ง password จะต้องตั้งอย่างต่ำ8ตัวอักษรครับ เพื่อเป็นระบบป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมตั้งแบบง่ายๆก่อน ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 เลยนะครับ 8 นะครับ 8 character โอเค เรามา install กัน ตอนนี้เราอยู่ในขั้นของการ install แล้วนะครับ เราสามารถที่จะคลิกดู show the detail ได้ว่ามันทำการ extract แล้วก็ทำการ install ตัว server อะไรลงไปบ้างในตัวเครื่องนะครับ โดยปกติก็ใช้เวลาไม่นานนะ อันนี้คือขนาดของตัวแพ็กเกจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเมกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่สุดเลย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเสถียรไหม แต่ว่าเรามาอธิบายกันก็ใช้ตัวใหม่สุดเลยดีกว่า เพราะตัวใหม่สุดก็น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ แต่บางคนก็ไปใช้ตัวเก่าเพราะมันมีประสบการณ์กับการใช้ตัว Appserver เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ก็แล้วแต่ไป ตรงนี้เดี๋ยวผมยังไงผมอธิบายตัวเวอร์ชันใหม่สุดนะครับ ในขณะที่ทำการ installing ตัว Appserver เนี่ยก็มาอธิบายในส่วนของ ตัวเว็บหน้าหลักตรงนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวที่จะช่วยในการทำความเข้าใจในส่วนต่างๆของระบบนะครับ ก็ถ้าเกิดเราติดปัญหาตรงไหนก็ใช้ FAQ หรือ Frequency Answer and Question ตรงนี้ถ้าติดปัญหาอะไรบางทีตรงนี้อาจจะช่วยได้นะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆเวลาทำการติดตั้ง แล้วก็ขั้นตอนติดตั้งทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็อธิบายได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการอธิบาย ก็มี how to use ใช้งานยังไง ก็มี version history version history เนี่ยก็คือในกรณีต้องการ Appserver ตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ย้อนหลัง สมมุติสำหรับคนที่ต้องการตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ตอนนี้เราก็มาลองกันติดตั้งนะฮะจะนานนิดนึงนะฮะ แต่ว่าติดตั้งเสร็จเราจะได้มาลองรันดูว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมตัว Appserver นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันตัว 8.1.0 เนี่ย มันจะมี PHP อยู่ถึง 2 เวอร์ชันนะ เป็น PHP 5.6.18 กับ 7.0.3 ซึ่งในตัวนี้เขาจะบอกว่า can switch the PHP version as you need คุณสามารถที่จะ สลับตัวเวอร์ชันของ PHP ได้ตามที่คุณต้องการนะมันคงไปเซตค่าใน config เพื่อให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะมีตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ ในเว็บนี้มีบอกถ้าเกิดคุณอยากจะ support เขาก็สามารถที่จะทำการบริจาคได้โดย donate ผ่านตัวระบบตัวนี้ครับ ขั้นต่ำ5 USD 50 15 นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นฟรีเลย เราสามารถนำไปใช้ติดตั้งได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับ Completing the Appserv 8.1.0 Setup Wizard. Appserv 8.1.0 has been installed on your computer. Click Finish to close this wizard. แล้วเราก็ติ๊กให้มัน start Apache Server กับ start MySQL ได้เลย กด finish ครับ Windows Firewall has blocked some feature of this program. คืออันนี้คือเป็นลักษณะตัว security ของตัว Windows ครับผมใช้ Windows เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการให้ตรงนี้มันจะเข้าไปในระบบ เพราะฉะนั้นเราก็จะ allow access คือให้สามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้นะครับ โอเค จากนั้นเราลองเข้าไปดูนะครับ วิธีง่ายๆก็คือว่าเราเข้าไปที่ localhost แล้วก็ colon นะครับ ใส่ 81 port เรียบร้อย เราก็สามารถเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ก็ตอนนี้จะเป็นการติดตั้ง Appserv 8.1.0 นะครับ ครับ